มวลเมฆลอยลำพัง เงาบ้านเฉิดฉายยามตะวันจะลับ อืม แล้วท่อนสุดท้าย เออ ขอแต่งไฮกุโดยไม่ถูกรบกวนไม่ได้เลยหรือไงกัน เชื่อ เชื่อ ย่า ล่องวายุ เชื่อ นายหญิงจะเชื่อใจคนจากอินาซึมะแบบฉันจริงๆงั้นเหรอ จิตใจของฉันมันก็เหมือนลมบนคลื่นทะเลมันเปลี่ยนแปลงตามอำเภอใจ
ไอ้หนู ฉันมองนายออกมาตั้งนานแล้วล่ะ
โอ้ งั้นก็หมายความว่าคุณรู้เรื่องนี้แล้วด้วยสินะ
ฮะ ถ้าหมายถึงเจ้าพวกนี้เนี่ยเหรอ <laughs> ฉันเก็บไว้ให้นายต่างหากล่ะ
เฮ้ย ใบไม้ไม่พ้นล่วงหล่นอนิจจา อ่าคิดออกแล้วท่อนสุดท้าย ช่างกวนใจผู้พเนจร